สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลากี2565ทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผมทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะครับ เอาละครับวันนี้ก็มาพบกันที่เก่านะครับกับแนวทางตัวเลข ในวันที่ 22 นะครับ เดือนธันวาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับผม ยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับ แอดก็นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับผมก็เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 23 นะครับ เดือน ธันวาคม 2567 นะครับผม เอาพี่น้องก่อนจะคอยเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะก็ ไปเบิ่ง สรุปนะครับ สรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผม เอาละครับพี่น้องก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะก็มาเบิ่งสรุปนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ ผมไว้เป็นแนวทาง กับงวดต่อไปนะครับ สำหรับ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออกนะครับ เลขที่ออก 215092 นะครับ 215092 นะครับ 3 ตัวบนออก 092 2 ตัวล่างออก 50 นะครับ มีไผโชคให้มาได้ป่ะพี่น้อง มีคนโชคคนมาได้ป่ะครับ สำหรับ ช่องลัก บ้านลักเกนะครับ ก็ หลังเข้ามาแล้วนะครับข่าวแล้วนะครับ ผมหลังจากลดมาหลายงวดนะครับ สำหรับเรื่องในตารางนะครับ ผมก็ บ่ผิดหวังนะครับ ก็เข้าคือเก่านะครับ ผม50นะครับ เข้าที่50นะครับ ผม เข้าที่50บนนะครับ เอาเข้า50ล่างนะครับ ผมขออภัย เข้า50ล่างนะครับ ส่วนตัวรูดนะครับ ให้3กับ5นะครับ ผมเข้าที่3เข้าที่5นะครับ เข้าที่5ได้พี่น้อง ส่วน ตัวเจาะนะครับ ผมตัวเจาะเนี่ยเข้าที่50นะครับ เข้าที่50นะครับ ผม ตรงๆนะครับ เข้าที่50ตัวรองนะครับ ผมเป็นตัวเน้นนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับ ผมหลักร้อยก็เข้าที่ให้056นะครับ ให้ที่6056นะครับ ผมเข้าที่0นะครับเข้าที่0เน้นที่5นะครับแต่ว่าเข้าที่0นะครับ สำหรับ3ตัว ก็ ลดนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมก็มีเพจโชคให้มาในบ่พี่น้อง ก็ขอแสดงความดีใจกับ FC ที่โชคที่หมานกันนะครับ สำหรับ งวดต่อไปนี่ก็มาตามกันต่อนะครับผมไปกันเลย เอาพี่น้อง มาตามกันต่อของงวดวันที่ 23 นะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับจะได้ แอดก็จะได้มี พลังบวกนะครับ จะได้หาแนวทางตัวเลขหา สูตรใหม่ๆมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม ส่วน ท่านที่ชอบแนวทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม กดติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เอาละครับมาเบิ่งกันต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่23นะครับ23 เดือน 12 ปี 67นะครับผม เลขในตารางนะครับเลขในตาราง 1 2 3 5 6 9 8นะครับ1 2 3 5 6 9 8นะครับผม ส่วนตัวเน้นนะครับก็2 2 3 5 9 8นะครับ2 3 5 9 8นะครับนี่คือตัวเน้นนะครับ ตัวรูดนะครับต่อมาตัวรูดนะครับผมตัวรูดก็5กับ6นะครับให้เด่นที่5นะครับผม ให้เด่นที่5กับว่าเนี่ยครับ6อาจจะมาได้คือกันนะครับผมเพราะว่า ดึงมาทั้งสูตรนะครับ5กับ6มาคู่กันนะครับผมให้เน้นที่5นะครับผม ส่วน ตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็มี 8 5 9 5 8 3 9 3 1 2 1 5 5 3 8 6นะครับ นี่ตัวเจาะนะครับผม ส่วนตัวเน้นก็คือ 8 5 9 5 8 3 1 2 1 5นะครับส่วน อีก3คู่นี่เป็นตัวรองไว้นะครับผม ต้องซื้อให้มันนะครับผมต้องซื้อมันนะครับแอดกับโมโหว่าเลขเสียวตัวเลยนะครับ ก็ เน้นเฉพาะตัวที่มักนะครับคือ8 5 8 3 9 5 1 2 1 5นะครับนี่คือตัวมักนะครับผม ส่วนตัวรองก็ ลงทุนไปน้ำนะครับเด้อพี่น้อง ส่วนตัวกันนะครับ ตัวกันก็มี 63 62 96 13 นะครับ นี่คือตัวกันนะครับผม ไปจะเอาตัวกันไว้ก็ได้นะครับ ตัวเลขชุดนี้นะครับงวดนี้ เพิ่มมา2คู่นะครับผมนี่เพิ่มมา2คู่นะครับ แต่หลายแน่นะครับผม ไปไม่อยากเล่นตัวร้องไอ้ตัวกันไว้ก็ บ่ต้องนะครับบ่ต้องเอาตัวกันก็ได้นะครับผมเอาเฉพาะตัว นี่ก็ได้นะครับ เฉพาะตัวจริงไว้นะครับ จุดบนนะครับผมส่วนตัว หลักร้อยนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับ ผมก็มี 1 3 5 4 เอ้ย1352นะครับ1352นะครับเน้นที่3กับ5นะครับพี่น้อง สามตัวจับคู่นะครับสามตัวจับคู่ก็มี 3 9 5 5 8 3 1 8 5 2 8 5นะครับ ส่วน4ตัวนะครับผม4ตัวก็มี 1 5 8 3นะครับนี่ตัวกันนะครับผมเอ้ยตัวเลข4ตัวนะครับ สำหรับชุด4ตัวมีชุดนึงนะครับอันนี้ นะครับ ให้เป็นแนวทางไว้นะครับผมบ่มากกับว่าเป็นอย่างนะครับ4ตัวให้เป็นแนวทางไว้ซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของงวดประจำวันที่23นะครับ สำหรับลาวงวดประจำวันที่23นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเขาไม่รู้เด้อพี่น้อง มากระจัดขัดกระพานนะครับมากระเบิงผู้ว่าบันเทิงนะครับผมแอดกับบังหัวเลขตัวใดนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ งวดที่แล้วก็ เข้าไปนะครับ หลังจากหลุดมาโดนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่น่า สำหรับวันนี้นะครับบ่น่าจะพลาดนะครับมันอาจจะเดินต่อนะครับผม ก็ขอให้พี่น้องทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับก็ให้โชคให้หมานกันร่ำร่ำรวยๆกันนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข้ากระเป๋าตรงทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ